สวัสดีครับผมทนายเดชาเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องข้อยกเว้นความรับผิดของผู้ค้ำ ฟังและดูดีไหมครับ นะฮะ ลองฟังดูนะครับคำพิพากษาฎีกาที่ สองแปดหกแปดทับสองห้าหกสาม สองแปดหกแปดทับสองห้าหกสาม เป็นฎีกาใหม่ล่าสุด ผู้ค้ำประกันไปค้ำประกันตามสัญญาเช่าซื้อปรากฏไฟแนนซ์ นะ มีหนังสือบอกกล่าวไปยังผู้ค้ำประกันเกินกว่าหกสิบวันนับแต่วันที่ผู้เช่าซื้อผิดนัดก็คือนับแต่วันเบี้ยวหนี้ ทำให้ผู้ค้ำประกันหลุดพ้นจากความรับผิดในดอกเบี้ยและค่าสินไหมทดแทนที่เกิดขึ้นภายหลังจากพ้นกำหนดหกสิบวัน ตามประมวลกฎหมายแพ่งมาตราหกแปดหกวรรคสอง นะครับนะเพราะฉะนั้น ค่าขาดราคาค่าติดตามรถคืน นะซึ่งเป็นหนี้อุปกรณ์รวมถึงค่าขาดประโยชน์ซึ่งเป็นอุปกรณ์แห่งหนี้ที่เกิดขึ้นหลังจากหกสิบวัน นะครับผู้ค้ำประกันก็ไม่ต้องรับผิดชอบในหนี้อุปกรณ์นะครับนะเพราะฉะนั้นเวลาได้รับหมายศาลนั้นก็ดูด้วยนะครับว่า นะเขาได้มีหนังสือบอกกล่าว แจ้งมายังผู้ค้ำประกันว่าผู้เช่าซื้อผิดนัดเมื่อไหร่ นะถ้าเราได้รับเกินหกสิบวันนับแต่วันที่ผู้เช่าซื้อผิดนัด นะเราก็ไม่ต้องรับผิดในดอกเบี้ยและ หนี้อุปกรณ์อื่นๆที่เกินหกสิบวัน เห็นว่าดีมีประโยชน์ ช่วยกันกดติดตามและกดแชร์ให้ด้วย